สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะจ๊ะพี่น้อง บ่เช้าดอกสวยแล้ว3 โมงแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้าค่ะ สิพาไปเฮ็ดอันปลาทูเนาะค่ะ ปลาทูผัดพริกเนาะผัดเป็นโตเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดจังใดเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ด ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่ยากดอกไปเฮ็ดนำกันจ้าพี่น้องจ้า เข้าครัวค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้องจ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพ้อกันคือเก่าคือเดิม เนาะพี่น้อง อีหลาลูกสาวข่อยซื้อปลาทูมาพุ่นนะ ปลาทู ซื้อมาสองแพ็ค ข่อยสิเฮ็ดไอ้ผัดพริกปลาทูเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่เฮ็ดเบิดดอกเฮ็ดตัวเดียวพอตัวใหญ่กินบ่เบิด เนาะ ไปเลยค่ะก่อนอื่นทอดปลาทูก่อนนะพี่น้องเนาะ ทอดปลาทูก่อนค่ะพี่น้อง ปลาทูนี่กินแบบคาวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ค่อยมีวิธีดับคาวนะคะ นี่ ที่ดับคาวค่อย กินแบบ ยิ่งเอาไปเวฟแหละพี่น้องเอ้ยคาวอือ <laughs> เออเนาะ เดี๋ยวข้อยสิเอาออก นี่ เพิ่นก็สิบ่คาวได้บาดนี้มันก็สิหอม หอมห่วยๆแล้วบาดนี้ เนาะนี่เอาตัวหนึ่งกับพ่อพี่น้องตัวใหญ่เว้ย ลูกก็ไปซื้อ มาให้แม่กิน เพิ่นเขาก็กินน้ำหมอนะ ตัวใหญ่เป็นตากินเนาะแต่ว่าลูกข่อยผัดมักจั่งซี้เด้อพี่น้อง ลูกข่อยแล้วมักหนึ่ง เออข่อยก็มักคือกันหนึ่ง หนึ่งข่อยก็สิเอาบีบบักนาวใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง จังบ่คาวเนาะ นี่บ่มีกลิ่นเลยพี่น้องเออ ขั้นตอนต่อไป ทอดไว้สักก่อนนะพี่น้องเนาะ มาพี่ ยับใหญ่ใส่ขวามาพี่ โอเค นี่ ถอยออกมา ถอยออกมา ซูมได้เนาะพี่น้องบ่เป็นหยัง ต้องไปอยู่ใกล้ตอกเตา อ่ะสิตำพริกเด้อค่ะพี่น้องบาดนี้เนาะ ตำพริก ตำพริกนะคะเพราะว่าข่อยมีพริก บ่มีพริกอันขี้หนูเม็ดไอ้เม็ดน้อยเนาะค่ะเอาเม็ดใหญ่ล่ะพี่น้อง เนาะ แล้วก็พริกไอ้นี่ พริกกะเหรี่ยง เอา เดี๋ยวทอดปลาทูก่อนเอาอันนี้ใส่ก่อนพี่น้อง น้ำมันใส่ก่อน เอาปลาทูลงมาด้วยค่ะพี่น้องจ๋า ปลาทูลงแล้ว นะคะ เอา สิตำบักพริกนะคะบาดนี้ ประมาณนี้นะคะพี่น้อง เอาได้กินอยู่ติ ได้กินอยู่บ่ เออโอเค ไอติมน้ำแข็ง เปิดวึงวึงก่อนค่ะพี่น้อง เปิดวึงวึงก่อน เอาซอสปลาทู ทอดเหลืองๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ จอดจอด เดี๋ยว ตำบักพริกกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำให้มันที่แบบ ที่จริงเขาบ่ตำแหลกหรอกค่ะพี่น้องเขาบุบบุบก็พอ แต่ว่าช่วงอันซุ่มหนึ่งเขาสิตำแหลกอยู่ ซุ่มนี่ตำแหลกยังน้อยเนาะ เดี๋ยวสิเอาใส่แบบพอบุบบุบนำจ้ะพี่น้อง ใส่ไอ้ หอมลงไปแล้วพี่น้องตำมันที่แหลกๆแม่ม่วนเนาะ เดี๋ยวจังสิซุ่มหนึ่งจังสิบ่เอาแหลกปานใดเดี๋ยวตำเลยนี่ให้มันแหลกๆก่อนพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปนำจ้ะพี่น้องจ้ะใส่สองอย่างเลย ใส่หอมนำมันสิแซ่บเลยค่ะเด้อ เฮ็ดให้อร่อยมากๆเลย กระเทียม มันมีอย่างไรพี่น้อง ใส่ลงไปเลย เปลือกข้ามแรกกับปนกันมันจังหอมนะพี่น้องเนาะ ใส่ไป ไปให้กับเขาเนี่ย <coughs> ขอให้ <coughs> กับเขาเขาต้องอยู่ใกล้ๆอ่างพี่น้อง ไปเป็นคนล้างมือดู เห็นบ่คะปลาทูเขากำลังทอดไฟอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวตำพริกต่อเลยค่ะยังบ่ทันได้ดอก ตำให้เพิ่นแหลก อันพี่น้อง <laughs> FC นะคะ คอมเมนต์มาเนาะบ่ได้ว่าเพิ่นเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆสิขอบคุณเพิ่นเนาะ ข่อยฮู้อยู่ค่ะว่ามัน กล้องนะค่ะถ่ายไปนะคลิป อีหยังล่ะ จำบ่ได้แล้วมีคลิปหนึ่ง มันกลับ หัวกลับหางกลับทั้งข้างนะพี่น้อง ข่อยว่าสิลบออกอยู่แต่ว่าข่อยผัดเสียดายนะ อันเสียดายอัน คนเขาไปเบิ่งหลายแล้วเนาะเสียดายก็เลยบ่ลบก็เลยจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะผู้ที่เขาไปเบิ่งเนาะ คุณอีหยังเนาะบ่ได้เครียดเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามาติชมเนาะ ที่เขามาติชม ขอขอบคุณหลายๆค่ะแม่ครัวบ้านนอกนี่บ่เครียดเด้อค่ะแต่คำติชมเป็นคำที่ดีมากๆเลยอันใดบ่ดีเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกมาเตือนเฮานะเป็นสิ่งที่ดีเนาะ พี่น้อง เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าคนเฮาบางครั้งถึงแม้ว่าเฮาสิอายุมากแล้ว มีคนอายุน้อยกว่าเฮาเขามาติมาชมมันก็บ่แปลกเด้อค่ะพี่น้อง อิหยังก็ที่เพิ่นเอิ้น หัวดำไปก่อนหัวดอนมาทีหลังหัวดอนก็คือหัวงอกอะนะพี่น้องคนภาคอีสานเขาเจ้าสิเว้าแนวนั้นเนาะ สมัยซุมื้อนี่พี่น้อง เว้าให้ฟัง สมัยซุมื้อนี่ผู้เฒ่านี่ กะเฮ็ดหยังบ่ค่อยเป็นกะเด็กน้อยรุ่นหลังรุ่นใหม่มาขึ้นมานี่แม้แต่โทรศัพท์จั่งซี้เราก็ต้องถามรุ่นเด็กน้อยรุ่นลูกรุ่นใดเราต้องถามเขาเพราะเขาเก่งเนาะเฮานี่มันบ่ค่อยเก่งผู้เฒ่าแล้วบ่เก่ง ทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกเฮ็ดขึ้นด้วย มือของแม่ครัวบ้านนอกเองเด้อค่ะแต่ว่าก็อาจสิถามลูกถามเต้าอยู่ดอกบางครั้งลูกก็บ่เข้าใจว่า แม่เล่น ข้อยละบ่เข้าใจแบบว่าจั่งซี้นะคือเขาบ่ได้เล่นเขาก็บ่เข้าใจแต่ว่าเราเล่นเราก็ศึกษา บางทีแม่ครัวบ้านนอกน่ะก็เข้าไปศึกษาในนั่นล่ะ ใน YouTube ในคลิปต่างๆที่เพิ่นสอนเนาะค่ะเข้าใจ ก็คือเราเข้าโรงเรียนจั่งซี้ล่ะก็ไปเบิ่งครูเนาะครูเพิ่นสอนว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็จำเอาจั่งซี้นะจำได้แหน่บ่ได้แหน่ล่ะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะคือแม่ครัวบ้านนอกสิเป็นแนวนั้นเนาะ เว้าหลายอีกล่ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ลูกๆที่เข้ามาเบิ่ง ยายเนาะ เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องปลาทูเนาะ ปลาทูข่อยแล้วแล้วตักออกมา ปิดแก๊สก่อนค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะตำพริกแล้วเรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้องบาดนี้ก็สิ ลงมือผัดแต่เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาเครื่องปรุงลงมาก่อนจ้าพี่น้อง เนาะเครื่องปรุงลงมาก่อน นี่แหละเครื่องปรุง ของขาน้อย <laughs> อ๋อค่ะ น้ำตาลปี๊บมาแล้วหน่อย น้ำตาลปี๊บแม่ครัวบ้านนอกว่าสิได้ซื้อมาใส่นะคะพี่น้องนี่ค่ะ จัดกล่อง แล้วก็น้ำมันใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวไปหาเตาเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเตากันเนาะค่ะพี่น้องใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไป ถามมา แม่ครัวบ้านนอก ได้เงินบ่พี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกบ่ทันได้ได้เพราะว่าเล่นมาโดนแล้วเด้ค่ะแต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกก็เล่นๆหยุดๆเนาะค่ะเนาะคิดม่วนก็มาเล่นจังซี้นะแต่ว่าครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งโฆษณาก็เข้าแล้วแล้วล่ะแม่ครัวบ้านนอกบ่เข้าใจหลายๆอย่าง YouTube อะดึงเครื่องมือกลับคืนไปเบิดเด้อพี่น้องแม่ครัวน่ะแม่ครัวบ้านนอกก็สร้างรายได้แล้วอิหยังแล้วเรียบร้อยเนาะสร้างรายได้ได้ทุกอย่างแล้วเนาะค่ะพี่น้อง YouTube เพิ่นมีหยังเตือนเข้ามาอยู่แต่แม่ครัวบ้านนอกบ่เข้าใจเนาะ ก็บ่ได้ถามผู้ ลูกๆเบิ่งเนาะ เพิ่นล่ะ พอสิมาเปิดเฮ็ดคลิปแล้วพอสิมาเปิดสร้างรายได้ล่ะพี่น้อง บ่ให้เปิด บ้านก็เลยไปถามหลานหลานบอกว่า ป้าต้องเริ่มต้นใหม่เลยนะทีนี้ว่าซั่นก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง เล่นม่วนๆไปเนาะ เว้าหลายน้ำมันก็สิไหม้เนาะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวข้อยสิอันนี้ตัดพริกก่อนจ้าพี่น้องจ้า เอานัวหัวม่วนกับพี่น้องเนาะ เอา น้ำปลาพริกใส่ด้วยค่ะมันจังบ่ฉุนแห้ง ใส่ไปก่อน เนาะรีไฟนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วเอาพริกโยนลงใส่เป็นเม็ดๆน้ำจ้าพี่น้องจ้า มาตั้ง พี่น้อง ใส่น้ำมันหอยลงไปจักหน่อย ใส่พริกไทยลงไปแล้วเนาะพี่น้องจักหน่อยให้มันหอม สิฉุนดี ฉุนดีค่ะพี่น้อง ใส่แนวแซ่บลงไปจ้ะพี่น้อง ผัดให้หอมๆเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ใส่น้ำตาลทรายลงไป ไหน พวกบ้านนอกเขาได้เว้าก็เว้าหลายเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะ ก็จะแซ่บๆนะคะพี่น้อง บีบมากๆลงไปจักหน่อยนะพี่น้อง บ่บีบหลายถ้าไผมักเปรี้ยวก็บีบได้หลายแต่ว่านี่มันบ่แม่นผัด บ่แม่นปลาราดพริกสามรสนะพี่น้องก็เลยบ่ใส่บักนาวหลายเนาะ ว่าสิผัดแบบ นี้เลย เครื่องปรุงก็สิมีประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องจ้าลืมให้พี่น้องเบิ่งนี่ รากผักชีนะใส่ลงไป จะได้หอมๆนะพี่น้อง ผัดให้มันแห้งจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ แห้งจักหน่อยเนาะ เอาไปใส่น้ำ ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปไว้จะโรยหน้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หอมจ้าพี่น้องจ้า หอมหอมค่ะ ไปละไก่แต่กล่องเนาะ แล้วรสดีใส่จักหน่อยค่ะพี่น้องบ่ใส่หลายเดี๋ยวก็จะเข้มเนาะ <coughs> ปลาทูเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดอยากแกะก็ได้เนาะเพื่อความสะดวกสบายแกะก็ได้แต่ว่าข่อยบ่แกะเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาเป็นโตจังซี่ไปผัดเลยก็ได้ ผัด พี่น้องผัดเป็นโตเลยเนาะ ผัดให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ กัน หางขาดก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง ขาดก็ทิ้งไปเนาะพี่น้อง หอมค่ะพี่น้อง ไฟอ่อนๆเด้อค่ะ พี่น้อง <coughs> แล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง ครัวบ้านนอกสิตักใส่จานไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ตักใส่จานจั่งซี้เนาะค่ะ ปลาทูผัดพริกนะคะพี่น้อง นี่ หอมห่วยๆ มีพริกขี้หนูก็ใส่ไปค่ะ พริกหยังก็ใส่ได้เบิดเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มักเผ็ดก็ <coughs> หาพริกชี้ฟ้ามาใส่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ พริกชี้ฟ้าตำ ตำให้แหลกๆ แล้วก็เอาอันพริกขี้หนูบุบๆ ไปผัดใส่กันเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก็แซ่บได้เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอาผักชีโรยเนาะค่ะ มันจะหอม แต่ผู้บ่มักบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ นี่ ใส่ไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง สิประมาณนี้เนาะ คือมีแต่ผักอะหยะใส่พี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นพริกเนาะ เดี๋ยวค่อยเก็บออกก่อน ไว้ข้างๆ เนาะ โรยไปซ้ำนี่ก็พอละพี่น้อง มันอะหยะหลายมันก็หกเนาะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วค่ะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะ เมิดมื้อเมิดเว็นยังค่ำเนาะพี่น้อง ไปละค่ะ แคปหน้าจอจักน้อยๆ หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ สวัสดีค่ะพี่น้อง